กิจกรรมของเทศบาลตำบลกงไกรราช ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรวจ เอ ที เค เชิงรุก พ่อค้าแม่ค้าตลาดสดเทศบาลตำบลกงไกรลาศ ผลเป็นศูนย์ทุกคน วันพฤหัสบดีที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายไพฑูรย์ใบไม้ นายกเทศมนตรีตำบลกงไกรลาศ ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย ใช้มาตรการเชิงรุก ตรวจ เอ ที เค พ่อค้า แม่ค้า ทุกคนที่ประกอบกิจการค้าขายในตลาดสดเทศบาลตำบลกงไกรลาศ หลังพบมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนหนึ่งคน ในกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า ผลการตรวจไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม หากพ่อค้าแม่ค้าหรือลูกจ้างร้านใดไม่ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ ทางเทศบาลตำบลกงไกรลาศจำเป็นที่จะไม่อนุญาตให้ทำการค้าขายอย่างเด็ดขาด ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยและความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนผู้บริโภคที่เข้ามาจับจ่ายซื้อของในตลาดสดเทศบาลตำบลกงไกรลาศและตลาดโดยรอบ และเพื่อเป็นการคัดแยกกลุ่มผู้ติดเชื้อหรือค้นหาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษาได้อย่างรวดเร็วต่อไป วันศุกร์ที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายไพฑูรย์ใบไม้ นายกเทศมนตรีตำบลกงไกรลาศ ประชุมเร่งด่วน เตรียมความพร้อมในการป้องกันเหตุการณ์ไฟไหม้ในพื้นที่ วันอาทิตย์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายไพฑูรย์ใบไม้ นายกเทศมนตรีตำบลกงไกรลาศ มอบหมายให้นายเทิดศักดิ์ ด่านสัทนไพบูลย์ รองนายกเทศมนตรี เข้าร่วมกิจกรรมในวันพ่อแห่งชาติ ณ ที่ว่าการอำเภอกงไกรลาศ พร้อมนำพนักงานเจ้าหน้าที่ ออกทำกิจกรรมจิตอาสา กิจกรรม วันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย ภายใต้แนวคิด Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของเทศบาลตำบลกงไกรลาศ วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเหตุเพลิงไหม้ บ้านประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลกงไกรลาศ นายไพฑูรย์ใบไม้ นายกเทศมนตรีตำบลกงไกรลาศ พร้อมคณะผู้บริหาร ผู้อำนวยการกอง และเจ้าหน้าที่ เข้าตรวจเยี่ยมสภาพความเสียหาย บ้านที่ประสบเหตุเพลิงไหม้เช้านี้ เพื่อหาแนวทางในการเยียวยาโดยเร่งด่วน วันจันทร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายไพฑูรย์ใบไม้ นายกเทศมนตรีตำบลกงไกรลาศ พร้อมคณะผู้บริหาร ผู้อำนวยการกอง และเจ้าหน้าที่ ร่วมต้อนรับนางสาวพัชรอรวงศ์กำแหง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย และนายกเหล่ากาชาดพร้อมคณะ ร่วมมอบของบ้านที่ประสบเหตุเพลิงไหม้
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลกงไกรลาศทุกท่าน
เพื่อเป็นแนวทางการเยียวยาปลอบขวัญและให้กำลังใจผู้ประสบเหตุ
ขณะนี้รถเก็บขยะของเทศบาลตำบลกงไกรลาศมาถึงหน้าบ้านท่านแล้ว ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนำขยะใส่ถุงมัดปากมาวางรอไว้หน้าบ้านได้เลยครับ เทศบาลตำบลกงไกรลาศขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ช่วยกันทำให้โครงการ ถนนปลอดถังขยะ ชุมชนสะอาดสร้างวินัยสู่เมืองสีเขียว ประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
เนื่องจากเทศบาลตำบลกงไกรลาศมีปัญหาขยะแฝงนอกพื้นที่จำนวนมากที่เข้ามาแอบทิ้งตามถังขยะในเขตเทศบาลทำให้เกิดค่าใช้จ่ายในการจัดการขยะเพิ่มจากการคำนวณจำนวนประชากรในพื้นที่กับปริมาณขยะ จึงเกิดโครงการถนนปลอดถังขยะชุมชนสะอาดสร้างวินัยสู่เมืองสีเขียว เริ่มดำเนินการเก็บถังขยะข้างทางถนนสายหลักสองสายถนนรานุกูลกิจและถนนสิงหวัฒน์โดยจะมีรถขยะมีเสียงวิ่งเก็บให้ถึงหน้าบ้านเริ่มเก็บถังขยะตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เบื้องต้นได้รับการตอบรับจากประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดีและเพื่อเป็นการขอบคุณประชาชนในพื้นที่ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา นายไพฑูรย์ใบไม้ นายกเทศมนตรีตำบลกงไกรลาศพร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พร้อมเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน ร่วมกันทำจิตอาสา ทำดีเพื่อพ่อ ล้างถนนสายหลัก ต้อนรับปีใหม่ และสนองนโยบาย ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ของจังหวัดสุโขทัยอีกด้วย